สวัสดีค่ะมิกจินค่ะ ค่ะก็สำหรับวันนี้เนี่ยตามชื่อหัวข้อเลยค่ะ คือเราจะมาแนะนำของที่เราใช้แล้วไม่ชอบหรือว่าซื้อมาแล้วผิดหวังกันค่ะ โดยของที่เราเลือกมาเนี่ยก็พยายามเลือกแบบไม่มีอคตินะคะ คือจะไม่เลือกเฉพาะว่ามันไม่เหมาะสมกับผิวตัวเองอะไรแบบนี้ค่ะ คือจะเลือกตัวของที่คิดว่าไม่ว่าใครเนี่ยใช้ก็น่าจะมีปัญหาเดียวกันค่ะ ก็เลยมาแชร์ข้อมูลเผื่อไว้ เผื่อว่าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยกำลังสนใจของเหล่านี้อยู่ ก็จะได้เป็นข้อมูลหนึ่งในการประกอบการตัดสินใจได้ค่ะ ก็ทั้งหมดเนี่ยจะมีอะไรบ้างนั้นไปชมกันได้เลยค่ะ ค่ะก็สำหรับของชิ้นแรกเนี่ยเป็นของที่เราเนี่ยอยากจะมาแชร์กับเพื่อนๆตั้งนานแล้วค่ะ เนื่องจากว่าเราเจอปัญหานี้เนี่ยมาได้สักพักใหญ่ๆแล้วค่ะ ก็จะเป็นลิปรุ่น dear darling tint รุ่น Ice Cream จาก etude house ค่ะ คือแค่นี้นะเพื่อนๆก็น่าจะเห็นปัญหากันแล้วใช่ไหมคะ คือตัวลิปอะค่ะ เมื่อใช้ไปได้สักพักหนึ่งแล้วเนี่ย ตัวเนื้อลิปด้านในเนี่ยมันจะเปลี่ยนกลายเป็นสีขาวแบบนี้ค่ะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยมันก็เป็นแค่สีเดียวนะคะ เราก็แบบทำไมสีนี้มันกลายเป็นสีขาวนะ เราก็ไม่แน่ใจ ก็เลยแบบลองดูสักพักนึงปรากฏว่าทุกสีที่เราซื้อมาเนี่ยมันก็ค่อยๆกลายเป็นสีขาวเหมือนกันทั้งหมดเลยค่ะ คือลิปรุ่นนี้เนี่ยเรามีด้วยกันทั้งหมด 5 สีค่ะ ซึ่งพอเวลาผ่านไปสักพักนึงเนี่ยทั้ง 5 สีก็กลายเป็นสีขาวเหมือนกันทั้งหมดเลยค่ะ เราก็เลยลองไป search หาในเว็บไซต์ดูว่าอาการแบบนี้เนี่ยมันเป็นปัญหาของอะไร ซึ่งก็รู้สึกว่ามันเป็นการที่แบบว่าออกซิเจนเนี่ยเข้าไปโดนลิปเนื้อลิปด้านในค่ะ ก็เลยทำให้ลิปเนี่ยมันเปลี่ยนสภาพแล้วก็กลายเป็นสีแบบนี้ค่ะ ซึ่งการที่มันเป็นสีขาวแบบนี้เนี่ยพอเราเห็นแล้วก็แบบรู้สึกกลัวไม่กล้าใช้ค่ะ ก็เลยไม่ได้ใช้มาสักพักใหญ่ๆแล้วค่ะ ก็เลยคิดว่าลิปรุ่นนี้เนี่ยค่อนข้างเป็นลิปที่ดังใช่ไหมคะ แล้วก็น่าจะมีเพื่อนๆหลายคนเนี่ยสนใจอยู่ เพราะว่าแพ็กเกจของมันเนี่ยน่ารักมากๆเลยค่ะ คือเป็นรูปไอศครีมนั่นเองค่ะ แต่ว่าด้วยความที่เนื้อลิปเนี่ยมันค่อนข้างเปลี่ยนสภาพเร็วมากๆเลยค่ะ คือเราซื้อรุ่นนี้มาใช้ได้ประมาณแบบไม่ถึงครึ่งปีมั้ง มันก็กลายเป็นแบบค่อยๆกลายเป็นสีขาวแบบนี้ค่ะ คือเราแอบกลัวนิดนึงค่ะ ตรงที่มันเป็นสีขาว แต่ว่าตอนที่เราเนี่ยลองเอาออกมาทา เอาเนื้อลิปออกมาทาเนี่ย เนื้อลิปมันก็ยังให้สีแบบปกติดีนะคะ คือไม่ได้ทาแล้วแบบเป็นสีขาวแต่ยังไง แต่ว่าด้วยความที่มองจากแพ็กเกจแล้วเนี่ย คือเห็นว่ามันเป็นสีขาวแบบนี้เนี่ย เราก็ไม่ค่อยกล้าหยิบมาใช้แล้วเท่าไหร่ค่ะ คือจะเห็นได้ว่าสีลิปเนี่ยค่อนข้างเปลี่ยนเป็นสีขาวแบบชัดเจนมากๆเลยค่ะ แล้วก็หลังจากที่เราเนี่ยไป search หาข้อมูลมาเนี่ยก็พบว่าคนที่ใช้รุ่นนี้เนี่ยก็มีปัญหาเหมือนกันหลายคนเลยค่ะ คือหลังจากที่ใช้ลิปรุ่นนี้ไปได้สักพักแล้วเนี่ยลิปมันก็จะกลายสภาพเป็นสีขาวแบบนี้กันหลายคนเลยค่ะ เราก็เลยคิดว่าถ้าเพื่อนซื้อมาเนี่ยก็อาจจะเจอปัญหาเหมือนกันแบบนี้ได้ค่ะ ก็เลยมาแชร์ไว้เผื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยจะได้รู้ไว้ว่าลิปรุ่นนี้เนี่ยมันมีปัญหาแบบนี้อยู่ค่ะแล้วก็จะได้ประกอบการตัดสินใจในการซื้อได้ค่ะ ด้วยเหตุผลที่ว่าไปเมื่อกี้นี้เนี่ยก็เลยทำให้ลิปตัวนี้เนี่ยเป็นลิปที่เราไม่อยากจะแนะนำกับเพื่อนๆเท่าไหร่ค่ะก็ถ้าเพื่อนสนใจอยู่เนี่ยก็อยากจะให้ระวังเรื่องลิปกลายเป็นสีขาวกันนิดนึงนะคะแล้วก็เนื้อลิปเนี่ยมันเป็น lip tint ก็จริงค่ะแต่ว่ามันไม่ได้สีติดทนมากขนาดนั้นค่ะแต่ว่าเนื้อลิปเนี่ยเป็นเรื่องของความชอบส่วนบุคคลเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่อธิบายมากนะคะก็ให้เพื่อนๆเนี่ยไปลองเนื้อกันเองแต่ว่าเรื่องของปัญหาลิปเนี่ยพอใช้ไปสักพักกลายเป็นสีขาวแบบนี้เนี่ยก็อยากจะเตือนเอาไว้ให้เป็นข้อมูลหนึ่งค่ะ ค่ะก็สำหรับชิ้นต่อไปเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดังมากๆที่ญี่ปุ่นค่ะแล้วก็มีสาวญี่ปุ่นเนี่ยใช้กันเป็นจำนวนมากเลยค่ะแต่ว่าหลังจากที่เราเนี่ยใช้ไปได้สักพักหนึ่งเราก็เจอปัญหาแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะมาเตือนเพื่อนๆเผื่อไว้ค่ะนั่นก็จะเป็นตัว body scrub จากยี่ห้อซาบอนตัวนี้ค่ะ ก่อนอื่นเนี่ยก็ต้องขอโทษกับสภาพอันเกิดกลางของมันด้วยนิดนึงนะคะเนื่องจากว่าเราเนี่ยไม่ได้ใช้ตัวนี้มาได้สักพักใหญ่ๆแล้วค่ะแล้วก็ตั้งใจว่าจะทิ้งอยู่ค่ะแต่ว่าอยากจะนำมาแนะนำในคลิปก่อนแล้วค่อยทิ้งก็เลยแบบปล่อยทิ้งไว้จนสภาพมันเกิดการแบบนี้ก็ต้องขอโทษด้วยนิดนึงนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ดังมากๆเลยค่ะที่ญี่ปุ่นแล้วก็มีสาวญี่ปุ่นเนี่ยใช้กันเป็นจำนวนมากรวมไปถึงดารานักร้องญี่ปุ่นเนี่ยก็ใช้กันเยอะมากๆเลยค่ะแล้วก็เคยได้รับรางวัล @Cosme ด้วยค่ะแต่ทีนี้เนี่ยทำไมตัวที่ดังขนาดนี้เนี่ยเรารู้สึกไม่อยากจะแนะนำก็เดี๋ยวเราจะอธิบายให้เพื่อนๆฟังนะคะก่อนอื่นเลยเนี่ยตัวนี้เนี่ยมันเป็น body scrub ที่เป็นเนื้อเกลือค่ะแล้วก็เนื้อเกลือของเขาเนี่ยพิเศษมากๆเลยค่ะคือจะเป็นเกลือจากทะเลชื่อดังเดซีนั่นเองค่ะแล้วก็ด้านในเนี่ยมันจะมีตัว oil ที่ให้ความชุ่มชื้นกับผิวค่ะทีนี้ตอนแรกที่เราซื้อมาเนี่ยก็เพราะว่าเราเห็นว่ามันดังมากๆใช่ไหมคะก็เลยอยากจะลองดูบ้างก็เลยไปที่ร้านค่ะแล้วก็ลองแบบ tester ดูปรากฏว่าหลังจากที่สครับผิวด้วยตัวนี้แล้วเนี่ยผิวของเราเนี่ยมันนุ่มลื่นขึ้นทันทีเลยค่ะเราก็เลยรู้สึกประทับใจมากๆแล้วก็เลยซื้อกลับมาค่ะ แล้วด้วยความที่มันเนี่ยแพงมากๆเราก็เลยลังเลว่าถ้าใช้หมดแล้วเนี่ยจะซื้อต่อดีไหมหรือว่าจะลองตัวอื่นดีค่ะเราก็เลยแบบไปลองซื้อตัวอื่นเนี่ยมาใช้ไปพลางๆดูก่อนค่ะว่าตัวใหม่เนี่ยมันจะดีไหมถ้าตัวใหม่ดีก็จะเลิกใช้ตัวนี้แล้วก็จะใช้ตัวใหม่ค่ะซึ่งตัวใหม่ที่เราซื้อมาเนี่ยเป็นตัวจากยี่ห้อ Oh Baby ตัวนี้ค่ะตัวนี้เนี่ยก็เป็น body scrub เช่นกันค่ะซึ่งหลังจากที่เราใช้ตัวนี้แล้วเนี่ยเราก็ชอบตัวนี้มากกว่าค่ะเหตุผลเลยก็คือหลังจากที่เราใช้ตัวนี้แล้วเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเนื้อสครับของซาบองอะค่ะมันค่อนข้างหยาบทีเดียวค่ะคือค่อนข้างทาแล้วเนี่ยรู้สึกเจ็บๆผิวนิดนึงค่ะแต่ว่าตอนที่เราใช้ตอนแรกเนี่ยเราก็คิดว่าการสครับเนี่ยมันก็ต้องเจ็บๆแบบนี้ละมั้งก็เลยไม่ได้แบบว่าคิดมากอะไรค่ะแต่ว่าหลังจากที่ใช้ตัวของ Oh Baby แล้วเนี่ยตัวนี้มันแบบเนื้อ smooth มากๆเลยค่ะแล้วก็แบบอ่อนโยนต่อผิวมากๆก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าใช้ตัวนี้แล้วเนี่ยรู้สึกเจ็บๆผิวค่ะแล้วก็ความจริงอย่างหนึ่งที่เราเนี่ยค้นพบหลังจากที่ใช้ตัวนี้ไปได้สักพักใหญ่ๆแล้วก็คือการที่เราเนี่ยสครับเสร็จแล้วรู้สึกว่าผิวมันนุ่มลื่นเนี่ยก็เพราะว่า oil ด้านในอะค่ะมันมาเคลือบผิวเอาไว้ค่ะแล้วก็ oil ด้านในเนี่ยมันเป็น oil ที่ค่อนข้างเนื้อหนักทีเดียวค่ะแล้วก็เหมือนกับว่าพอมันมาเคลือบผิวไว้แล้วเนี่ยผิวมันก็จะดูนุ่มๆใช่ไหมคะแต่ว่าหลังจากที่ล้าง oil นั้นเนี่ยออกไปแล้วเนี่ยผิวมันก็ไม่ได้ดูนุ่มขนาดนั้นค่ะ คือง่ายๆเลย oil ด้านในเนี่ยมันมาเคลือบผิวไว้ให้ดูนุ่มนั่นเองค่ะแล้วเนื้อ oil ตัวนี้เนี่ยมันก็หนักมากๆเลยค่ะแล้วก็ทำให้พื้นห้องน้ำของเราเนี่ยลื่นมากๆด้วยค่ะเราก็เลยแบบเริ่มไม่ค่อยชอบตัวนี้เพราะว่าหลังจากที่เราใช้ตัวนี้ทีไรเนี่ยพื้นห้องน้ำเราก็จะลื่นมากๆแบบลื่นแบบลื่นล้มหัวแตกได้เลยอะค่ะคือเนื้อ oil มันค่อนข้างแบบเหนียวมากค่ะก็เลยทำให้เราเข้าใจว่าเนื้อสครับเนี่ยมันหยาบมันไม่ได้ช่วยทำให้ผิวชุ่มชื้นหรอกค่ะแต่ว่าตัวที่ทำให้ชุ่มชื้นเนี่ยมันเป็นตัว oil ด้านในซึ่ง oil ด้านในเนี่ยก็ไม่ได้แบบว่าให้ความชุ่มชื้นถึงผิวภายในนะคะคือมันแค่มาเคลือบผิวด้านนอกเท่านั้นเองค่ะ ก็เลยทำให้เราเนี่ยตาสว่างแล้วก็คิดว่ามันไม่ได้ดีเท่ากับราคาที่มันเป็นนะคะ ก็เลยคิดว่าตัวของ Oh Baby เนี่ยซึ่งราคาเนี่ยถูกกว่าด้วยแล้วก็สามารถใช้ได้ดีเหมือนกันตัวนี้เนี่ยไม่มี oil ด้านในนะคะคือจะเป็นเนื้อสครับแบบแข็งๆด้านในเลยค่ะคือ จะไม่มีตัว oil ด้านในแต่ว่าให้ความชุ่มชื้นดีหลังจากสครับเช่นกันค่ะก็เลยทำให้เราเนี่ยเปลี่ยนใจจากตัว sabon เนี่ยมาเป็นตัว Oh Baby ค่ะทีนี้ตัวนี้เนี่ยมันดังมากๆเลยใช่ไหมคะแล้วก็ติดรางวัล @Cosme ด้วยอาจจะมีเพื่อนๆหลายคนที่แบบว่าเอ้ยมันได้รับรางวัล @Cosme นี่นาน่าจะใช้ดีอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะมาเตือนเผื่อไว้นะคะว่ามันดังก็จริงค่ะแล้วก็ได้รับรางวัล @Cosme ก็จริงแต่ว่าเนื้อสครับด้านในเนี่ยมันไม่ได้ละเอียดขนาดนั้นนะคะแล้วก็ที่เรารู้สึกว่าผิวนุ่มชุ่มชื้นก็เพราะเนื้อ oil ด้านในค่ะก็อยากจะให้เพื่อนๆพิจารณาไว้เป็นข้อมูลหนึ่งนะคะ ค่ะก็มาถึงตัวสุดท้ายกันแล้วนะคะก็ของในวันนี้เนี่ยไม่ได้มีมากเท่าไหร่ค่ะแต่ว่าเป็นตัวที่เราเนี่ยอยากจะมาเตือนเพื่อนๆไว้จริงๆค่ะสำหรับตัวสุดท้ายเนี่ยเป็นตัวที่เราเนี่ยชอบใช้มากๆเลยค่ะแล้วก็แนะนำในคลิปเนี่ยบ่อยมากๆเลยค่ะก็จะเป็นตัว eyebrow powder จากยี่ห้อ kate ค่ะ สำหรับตัว eyebrow powder ตัวนี้ของ kate เนี่ยเราแนะนำในคลิปบ่อยมากจริงๆค่ะแล้วก็เป็นตัวที่เราเนี่ยใช้หมดแล้วก็ซื้อซ้ำซื้อซ้ำมาหลายรอบแล้วค่ะแล้วก็อันนี้เนี่ยเป็นชิ้นที่3แล้วค่ะแต่ว่าปัญหาทุกครั้งที่เราใช้ตัวนี้เนี่ยก็คือพอเราใช้สีใดสีหนึ่งจนมันแบบว่าจะหมดแล้วอะค่ะมันจะทำให้เนื้อด้านในเนี่ยมันแตกออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าเนื้อแป้งเนี่ยมันหลุดออกมาแล้วก็แตกแบบเป็นอย่างนี้เลยค่ะซึ่งเราเนี่ยเจอปัญหาแบบนี้ทุกครั้งที่เราใช้ตัวนี้แบบสีใดสีหนึ่งหมดไปค่ะคือเหมือนกับว่าเนื้อแป้งของเขาเนี่ยไม่ได้อัดมาแบบแข็งพอค่ะก็เลยทำให้เนื้อแป้งเนี่ยมันแบบค่อนข้างแคร็กง่ายแล้วก็แตกกลายเป็นฝุ่นผงแบบนี้ได้ค่ะเราเนี่ยก็อยากจะให้เขาเนี่ยอัดมาแบบแข็งๆกว่านี้นิดนึงค่ะมันจะช่วยทำให้สามารถใช้ได้นานกว่านี้ค่ะแต่ด้วยความที่มันแตกแบบนี้แล้วเนี่ยเราก็เลยแบบต้องซื้อตลับใหม่ตลอดเลยค่ะก็อยากจะมาเตือนเพื่อนๆเผื่อไว้เพราะคิดว่ามันเป็นปัญหาค่อนข้างใหญ่ทีเดียวค่ะแล้วทีนี้เนี่ยเราก็คิดอยู่ว่าจะซื้อตัวนี้ต่อดีไหมแต่เนื่องจากว่ามันเกิดปัญหาแบบนี้บ่อยใช่ไหมคะเราก็เลยไปลองตัว eyebrow ตัวอื่นค่ะซึ่งตอนนี้เราก็เจอตัว eyebrow ที่ราคาถูกกว่าแล้วก็ให้สีที่คล้ายกันแล้วก็มันมีความแบบยังไงอะไม่ได้เป็นฝุ่นผงมากเท่าไหร่นะก็จะเป็นตัวจากรุ่น CEZANNE รุ่นนี้ค่ะ สำหรับ eyebrow powder ของยี่ห้อ Cezanne ตัวนี้เนี่ยเราคิดว่าใช้ดีมากๆเลยค่ะแล้วก็ราคาเนี่ยก็ถูกมากๆด้วยแต่ว่าถ้าให้เทียบตัวแปรงด้านในอะค่ะแปรงด้านในที่แถมมาเนี่ยรู้สึกว่าของ Kate เนี่ยจะดีกว่านะคะเพราะว่าตัวของ Kate เนี่ยแปรงด้านในเนี่ยมันจะเป็นค่อนข้างแปรงเป็นแปรงที่หัวแบบเหมาะกับการเขียนคิ้วมากๆเลยค่ะแต่ว่าตัวของ Cezanne เนี่ยแปรงมันจะแบบค่อนข้างอ่อนนิดนึงค่ะแต่ก็ใช้ได้โอเคดีเช่นกันค่ะถ้าถามว่าตัวของ Cezanne เนี่ยมันจะกลายเป็นฝุ่นผงเหมือนกับตัว Kate ไหมเราก็ยังบอกไม่ได้นะคะเนื่องจากว่าเรายังเนี่ยใช้ไม่หมดเลยก็เลยต้องดูไปอีกสักพักนึงค่ะแต่ว่าหลังจากที่เราลองใช้ดูแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่ามันเนื้อแป้งมันค่อนข้างแน่นทีเดียวนะคะแล้วก็ให้สีชัดเจนดีมากๆด้วยคือเป็นตัว eyebrow powder ที่ราคาถูกแต่ว่าใช้ดีมากๆเลยค่ะก็จะขอลองใช้ไปเรื่อยๆก่อนนะคะว่ามันจะกลายเป็นฝุ่นผงเหมือนกับ Kate ไหมก็เดี๋ยวจะมาบอกกับเพื่อนอีกทีนึงค่ะแต่ด้วยความที่ Kate เนี่ยราคามันแพงกว่าใช่ไหมคะแล้วมันไม่ได้อัดมาแข็งแบบนี้เนี่ยเราก็คิดว่าถ้าตัวนี้เนี่ยถึงมันจะแบบกลายเป็นฝุ่นผงในท้ายที่สุดแต่ยังไงราคามันก็ถูกกว่าค่ะเราก็เลยแบบคิดว่าต่อจากนี้เนี่ยจะใช้ตัวนี้ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยกำลังพิจารณาที่จะซื้อตัวนี้อยู่เนี่ยก็อยากจะให้ระวังนิดนึงนะคะเนื่องจากว่าถ้าใช้สีใดสีหนึ่งเนี่ยหมดไปเนี่ยสีอื่นๆเนี่ยมันก็จะแตกกลายเป็นฝุ่นผงแบบนี้ค่ะก็ต้องระวังนิดนึงนะคะแต่ว่าเรื่องของสีมันดีมากจริงๆค่ะแต่เราเนี่ยก็อยากจะให้เขาพัฒนาให้เนื้อมันแบบอัดมาแข็งกว่านี้นิดนึงค่ะก็มาเตือนเอาไว้นะคะ ค่ะก็ได้แนะนำกันไปแล้วนะคะสำหรับของที่เราใช้แล้วไม่ชอบหรือว่าซื้อมาแล้วรู้สึกผิดหวังค่ะก็จะเป็นตัวที่เราเนี่ยเจอปัญหาแล้วก็อยากจะมาเตือนเพื่อนๆเผื่อไว้ค่ะเพื่อที่เพื่อนๆเนี่ยจะได้ไม่ต้องมาเจอปัญหาแบบนี้เหมือนกับเราค่ะแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยความชอบของแต่ละคนเนี่ยก็อาจจะไม่เหมือนกันนะคะยังไงท้ายที่สุดถ้าเพื่อนๆรู้สึกชอบเนี่ยก็ใช้กันได้ค่ะแต่ว่าถ้ารู้สึกว่าเจอปัญหาเนี่ยก็ให้ลองเปลี่ยนไปใช้ตัวอื่นๆดูกันนะคะค่ะก็สำหรับคลิปในวันนี้เราตั้งใจว่าถ้าเจอตัวไหนที่รู้สึกไม่โอเคอีกเนี่ยก็จะมาแชร์กับเพื่อนๆอีกเรื่อยๆแน่นอนค่ะเพราะว่าเราเนี่ยก็ตั้งใจที่อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยซื้อของกันอย่างคุ้มค่าที่สุดแล้วก็ไม่อยากให้เพื่อนๆเนี่ยมาเสียดายทีหลังค่ะ ก็สำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะยังไงถ้าเพื่อนชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะก็วันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะไปพบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะบ๊ายบาย